โอ้ มันก็ลดนี่
มันมีแต่สูงๆนะกิ๊ก
โอ้ นั่นก็พอละลูก พอยัง หน่อไม้นั่น
อีกนิดนึง นี่คือผัดเผ็ด ผัดอะไรแม่ หมูสับหรือ
นกเขา
นกเขา เป็นเมนูอาหารป่านะคะ หอมมาก แม่ปรุงรสชาติยัง ปรุงแล้วใช่ปะ แม่ชิม อร่อยยัง ใส่ใบกะเพราเลย เป็นกะเพราบ้าน หนูไปเก็บมะละกอมาแล้วเหรอ
นู่นน่ะ
เมนูอาหารป่านะคะ ทีเด็ดใบกะเพราหอมมาก ทุกคนดูใบกะเพรา นี่ หอมเลยนะคะ เน้นหน่อไม้นะคะ ผัดอะไรก็แล้วแต่ที่บ้านจะเน้นหน่อไม้นะคะ เพราะว่าหน่อไม้อร่อยมาก นี่คนทำนะคะ คนผัด หอมมาก น่ากินมาก